ทองธานี ทางเชื่อมเข้าอาคารศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมโปรดใช้ทางออกสาม
สวัสดีพี่ทุกคนค่ะ มานั่งรถไฟฟ้าสายชมพูน้องสีชมพูกันนะคะ
Next station Impact เมืองทองธานี
ตอนนี้ นากำลังออกจากทะเลสาบ
Connecting entrance to the exhibition and convention hall.
เมืองทอง ค่ะ ไปต่อรถพี่ไปต่อรถอีกสอง ต่อ
Please use exit three.
ไปค่ะพี่ ไปสู้กันต่อค่ะ อ่า อืม อิมแพคเมืองทองค่ะพี่พี่ นี่ค่ะ เขาน่าจะมีงานนะคะพี่พี่
Impact เมืองทองธานี Impact เมืองทองธานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา
ณวัน
Doors will open on the right-hand side of the train.
วันที่นาขึ้นรถไฟฟ้าสีชมพูนี้นะคะพี่มีการต่อรถไฟฟ้านาต่อรถสามสายค่ะ คือตอนนี้นานั่งจากเมืองทองทะเลสาบเมืองทองใช่ไหมคะ ไปต่อข้างนอกคือไปต่อที่เมืองทองปากทางเมืองทอง
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่มีกีดขวางบริเวณประตู
อีกหนึ่งต่อ แล้ว จากเมืองทองอ่ะ จากเมืองทองใช่ไหมคะพี่นาต่อไปลงที่
ไม่มีศีรษะ และโปรดจับไหล่
กรมชลชลประทานอีก
ราวรองขาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
แล้วนาก็ต่ออีกต่อหนึ่งเพื่อที่จะไปสถานีศูนย์ราชการ
Attention! Please move inside the train away from door area.
จังหวัดนนทบุรี ณวันที่ นาขึ้นนะคะแต่แต่ว่าถ้า
Do not lean against stanchions
นาลงคลิปช้ายังไงมีการ เปลี่ยนแปลงยังไงนาขอโทษด้วยนะคะ
and hold straps, handrails or stanchions firmly while standing.
นี่คือการขึ้น
Thank you.
รถไฟฟ้าครั้งที่สองของนาพี่ อันนี้อิมแพคค่ะ อันนี้นาทำธุระเสร็จแล้วเลยเอาวิวบรรยากาศขากลับมาให้พี่พี่ๆดูนะคะ วิวขากลับมาพี่ นี่ค่ะ ของเล่นของเล่นของเล่นค่ะพี่ อืมน่าเล่นอ่ะ
สถานีต่อไป เมืองทองธานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา
สิงเชอน่าเล่นมากเลยค่ะพี่พี่เขากำลังติดตั้งกันค่ะเบื้องหลังการติดตั้งติดเสือ
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนขบวนรถไฟปลายทางมีนบุรีได้ที่ชานชาลาหนึ่ง
อ๋อเมืองโท
เปลี่ยนขบวนรถไฟปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีได้ที่ชานชาลาสอง
เมืองทองซุปเปอร์ถึงห้าวันที่ห้าค่ะพี่ ซุปเปอร์ซุปเปอร์เทค เมืองทองซุปเปอร์เทค
ขอบคุณค่ะ
วันที่
Next station เมืองทองธานี Doors will open on the right-hand side of the train. Passengers for Minburi, please change train at platform one. Passengers for Nonthaburi Civic Center, please change train at platform two. Thank you.
อ่าพี่เตรียมตัวลงค่ะเดี๋ยวเราไปต่อ ผ่านไปแล้วหนึ่งต่อพี่ไปต่อที่สองกันไปรอรถ <laughs> ลงพี่เดินลงค่ะนี่ เดินลงแล้วก็ไปฝั่งขนู้น <laughs> ลานไอ ชานชาลาตรงกลางไปมีนบุรีแต่เราไปศูนย์ราชการค่ะ เขาบอกลงลิฟต์ก็ได้ค่ะนางบอกไม่เป็นไรค่ะค่อยๆลงเดี๋ยวก็ถึงค่ะ <laughs> เอาพี่มันสูงจริงๆนะเนี่ย นี่เดี๋ยวนะขออนุญาตไปหาทางขึ้นก่อนนะคะ
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ The elevator is going up.
พี่มันเป็นลิฟต์ แก้ว <laughs>
ชั้นสามค่ะ Third floor.
ถึงแล้วชั้นสาม
ประตูลิฟต์กำลังเปิดค่ะ The elevator door
เรียบร้อยค่ะพี่ถึงแล้วมาถูกป่ะโอเคมาถูก <laughs> อ่าค่ะเดี๋ยวรอค่ะรอ รอรถชมพูมา รอรถน้องหวานเย็นมากันดีกว่าพี่อ่าไปแล้วค่ะรถไปมีนบุรี อันนี้เรามาต่อที่สองอะพี่จากเมืองทอง เมืองทองมาต่อที่ อ่าทะเลสาบเมืองทองพี่เรามาต่อ ที่เมืองทอง นู่นน้องสีชมพูพี่ไปนู่นแล้ว อันนั้นไปไปมีนบุรีค่ะไปพี่
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณายกสัมภาระขึ้นขบวนเมืองทองธานีขอบคุณค่ะ Attention,
บ๊ายบา
please lift up your belongings when passing through the automatic gate.
ย
Thank you.
อันนั้นคนที่จอดรถอยู่นั่นไป เมืองทองค่ะพี่ที่เราลงมาเมื่อกี้ค่ะ พี่ค่ะน้องมาแล้วค่ะ เรา สวยงามค่ะพี่พี่ ไปค่ะพี่พี่ออกจากเมืองทองแล้ว
สถานีต่อไป ศรีรัช ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station ศรีรัช Doors will open on the right hand side of the train.
วันนี้ฟ้าสวยนะพี่ อืม อืมพาไปดูวิวฝั่งนี้พี่สวยอันนั้นเป็นราง ราง นี่ค่ะพี่สวยสวยโค้งนี้ นี่ เข้าตามโค้งเลย
ศรีรัชประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand
ไปแล้วค่ะพี่พี่ออกจากศรีรัตน์
สถานีต่อไป แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด ยี่สิบแปด Next station แจ้งวัฒนะปากเกร็ด
แจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ตึกนี้สวยค่ะพี่พี่ ตึกอะไรอ่ะสวยจังโรงเรียนเหรอ
แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด ยี่สิบแปด แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด ยี่สิบแปด ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
ไปแล้วค่ะพี่พี่ ต่อไปน่าจะเป็น
สถานีต่อไปเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
เลี่ยงเมือง เลี่ยงเมืองปากเกร็ด
Next station ปากเกร็ด Bypass
อันนี้เซ็นทรัลไหมพี่นี่ไงเซ็นทรัลแจ้ง
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the M R T Pink Line system. Thank you.
พี่พี่มันโยกอ่ะเกาะแน่นๆนะนะ นะเกือบแล้ว ตึกนี้ก็สวยพี่ตึกอะไรอ่ะ จัสมินเหรอใช่ปะ อันนี้เส้นเลี่ยงเมืองแจ้งวัฒนะค่ะเอ้ยไม่ใช่เลี่ยงเมือง ปากเกร็ด นี่ถนนเลี่ยงเมืองค่ะข้างหลัง
เลี่ยงเมืองปากเกร็ด ปากเกร็ดบายพาส
ปากเกร็ดบ่อยพ่อ <laughs> เลี่ยงเมืองปากเกร็ดค่ะ
สถานีต่อไป แยกปากเกร็ด Next station แยกปากเกร็ด
และปากเกร็ด พี่รถโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้ง พี่ดูดิเข้าโค้ง
แยกปากเกร็ด
งอเลย เข้าโค้ง อืมไปดูไม่เห็นนะนี่ว้า
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีปลายทางกรมชลประทาน
พี่ดูรถงอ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 
ขอบคุณค่ะ Next station,
พี่ดูตรงข้อต่อไหมรถเลี้ยวรถเลี้ยว
Royal Irrigation Department Terminal Station. Thank you.
แล้วเรา พี่ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อต่อที่สาม
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้ สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station. All passengers, please exit the train. Thank you. กรมชลประทาน
ไปพี่
Royal Irrigation Department.
ออกกัน นี่ค่ะพี่ อันนั้นวัดชลประทานป่ะพี่นี่โรงเรียนกรมชลประทานไป เราลงต่อพี่นภาโดนลงเราต้องไป เนี่ยรถไฟฟ้าจอดแล้วเราต้องไปฝั่งคนนู้นเพื่อไปต่อรถไปศูนย์ราชการค่ะสถานีสุดท้ายของเราต่อที่สามพี่ไปกัน นะขออนุญาตก่อนนะคะพี่
ต่อสายสีแดงสายสีเขียวนะครับขึ้นรถไฟขบวนนี้ได้เลยนะครับ
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีกสามสิบวินาที
ขบวนนี้ปลายทางมีนบุรีนะครับจะให้บริการตั้งแต่ สถานีแยกปากเกร็ดนะครับไปถึงสถานีมีนบุรีนะครับ
The next train will arrive. ผู้โดยสารโปรดทราบ
สิ้นสุดปลายทางมีนบุรีนะครับ
ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
พี่หาอันนี้ไม่ใช่ของเราค่ะ ของเรารอขบวนหลังค่ะ
ขบวนนี้ปลายทางมีนบุรีนะครับปลายทางมีนบุรีนะครับ
อันนี้ไปทางมีนบุรี
ปากเกร็ดแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีหลักสี่วัดพระศรีรามอินทรานะครับไทยแลนด์สนามบินน้ำสามัคคีนะครับขอความกรุณาผู้โดยสารนะครับต่อแถวรอขึ้นรถตามแนวลูกศรได้เลยนะครับรถไฟกำลังจะเข้าแล้วนะครับ ปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับไทยแลนด์สนามบินน้ำสามัคคีนะครับผู้โดยสารต่อแถวรอขึ้นรถตามแนวลูกศรได้เลยนะครับรถไฟกำลังจะเข้าแล้วนะครับ
นี่ค่ะมาแล้วพี่เขาจะมีป้ายบอกพี่ว่าเราขึ้นขบวนไหนนี่อันนี้ พี เอ็ม สองสามค่ะ เมื่อกี้สามศูนย์ไปกรมไปไปเมืองทอง อ้าย
รถไฟขบวนนี้นะครับเดินทางไปสู่ราชการนนทบุรีไทยแลนด์สนามบินน้ำสามัคคีนะครับเดินทางต่อสายสีม่วงนะครับ รถไฟขบวนนี้จะเดินทางกลับศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ
พี่ค่ะเวลาขึ้นก็ต้องระวังหน่อยค่ะอ่านป้ายดีๆฟังเขาประกาศดีๆนะคะ
สำหรับผู้โดยสารที่จะออกจากขบวนรถนะครับลงในชานชาลาฝั่งนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องลงด้านล่างนะครับ
เมื่อกี้มีผู้โดยสารหลงขบวนพี่ดีนะเจ้าหน้าที่เขาเรียกไว้ก่อนว่าไปไหนคะ ไปแล้วค่ะพี่พี่
สถานีต่อไป สามัคคี Next station สามัคคี สามัคคี ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train.
พี่แกวิ่งเลนเดียวเลยพี่เลนนี้เลย เลนขวาขวาเพราะว่า เพราะว่าน่าจะเป็นขบวนเดียวพี่ที่วิ่งวนไปวนมา
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
ก็ ใคร ก็พี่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 ๆคนไหนที่จะเดินทางจากศูนย์ราชการนะคะ ก็เผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะพี่เพราะว่ามันต้องไปต่อรถด้วยอะค่ะ มันต้องเอ่อเผื่อเวลาต่อรถด้วยค่ะ เพราะว่านี้ก็จากศูนย์ ศูนย์ราชการก็ไปต่อรถที่กรมชลเพื่อที่จะไปมีนบุรียาวโกเฮโอไปมีนใช่ไหมคะแต่พอดีว่า
สถานีต่อไป สนามบินน้ำ
แต่
Next station สนามบินน้ำ
แต่พอดีว่านะไปเมืองทองธานีนะก็เลยเรื่องต่อสามต่อค่ะพี่ แต่ว่าพี่ๆที่จะไปมีนบุรีอ่ะก็สองต่อต่อรถที่กรมชล อันนี้นะพูดถึงนะวันที่นาขึ้นนะพี่วัน <laughs> วันนั้นวันนี้ก็คืออาจ คลิปนี้อาจจะ อยู่นานอาจจะไม่ใช่อย่างที่นั่นก็ได้เวลามันอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ นี่นะวันที่นาขึ้นนะพี่ขึ้นครั้งที่สองพี่เจอเลย <laughs> แจ็คพอต พี่พี่ไม่เห็นหรอกนะเห็นนู้นนู่นเครื่องบินกำลังลงค่ะวันนี้ลมเปลี่ยนทิศค่ะเครื่องบินเปลี่ยนทิศทางลงอีกแล้ว น่าจะเป็นแอร์เอเชียกำลังลงอยู่
สนามบินน้ำ
สนามบินน้ำแล
ประตูรถจะเปิดด้านขวา
้ว
Doors will open on the right hand side of the train.
สนามบินน้ำค่ะ
สถานีต่อไป สถานีแคราย
แครอท
Next station แคราย
แครอท
แคราย ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train.
เราโชคดีอย่างนะพี่ว่าตอนตอนที่เนี่ยตอนที่เราถ่ายคลิปอยู่นะพี่คือนาไม่ได้เสียเวลารอรถเลยค่ะ เราแบบขึ้นปุ๊บขึ้นปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเลยค่ะ ก็โชคดีเลยพี่ใช้เวลาเดินทางไม่นานเท่าไหร่ค่ะ จากทะเลสาบเมืองทองนั่งรถสามต่อ แล้วเราก็จะถึงแล้วสถานีหน้าสถานีสุดท้าย เกาะแน่นๆนะพี่เดี๋ยวจะเข้าโค้ง <laughs> โค้งแครายโอ้โรงพยาบาลทรวงอกใหญ่ขึ้นเยอะเลย
สถานีต่อไป สถานีปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรี
สร้างตึกใหม่ด้วย
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ ขอบคุณค่ะ Next station Nonthaburi Civic Center Terminal Station. Interchange with M R T Purple Line. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ
นะคะเขาโค้งแล้วพี่
รถสถานีรถ
เกาะแน่นๆนะ
ที่สถานีขบวนรถขอบคุณค่ะ
เข้าทางโค้ง
Attention please.
This train terminates at this station.
ค่ะ
All passengers please exit train.
ถึงแล้วค่ะพี่ไปเตรียมตัวลงกันดีกว่า
ศูนย์ราชการนนทบุรี
เห็นพี่น้องสีชมพูจริงๆนะไม่ได้โกหกค่ะไปแล้วค่ะน้องสีชมพูนี่ค่ะเดี๋ยวนะขอจบคลิปนี้ด้วยค่ะกับการเดินทางมาจากเอ่อทะเลสาบเมืองทองค่ะมาที่สถานีศูนย์ราชการค่ะกับการเดินทางที่ไม่อยากบอกเลย <laughs> กับการเดินทางสามต่อของเราค่ะต่อแรกคือต่อจากขึ้นจากทะเลสาบเมืองทองมาลงที่สถานีเมืองทองจากเมืองทองแล้วก็ขึ้นจากเมืองทองมาลงต่อที่กรมชลประทานค่ะพี่จากกรมชลประทานเราก็มาต่อลงที่ศูนย์ราชการณวันที่นาเดินทางนะพี่บอกไว้ก่อนนะคะยังไงนู่นอันนู้นอันปุ้นปุ้นโกไหว่านู่นเป็นไอ้น้องสีม่วงค่ะนี้ค่ะกับการเดินทางขึ้นรถไฟฟ้าครั้งที่สอง <laughs> สีน้องสีมือครั้งที่สองค่ะยังไงคลิปนี้นะไม่รบกวนพี่นะคะบ๊ายบายกับน้องเอ่อสีชมพู พี เอ็ม ยี่สิบสามกันนะคะคุณป้าคุณป้ารอขึ้นรถตกใจเลยแกวิ่งผ่านหน้าหนาวพี่ไปแล้วค่ะยังไงถ้าในคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดพูดจาเอ่อไปผิดตกทุกข์ไงขอโทษด้วยนะคะยังไงนะไม่รบกวนค่ะเหมือนเดิมภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดยังไงขอโทษด้วยค่ะยังไงขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ